ที่พังประตูเข้าไปควบคุมชายคุ้มคลั่งถือมีดง้าวยาวพูดจาโวยวายอยู่ภายในห้องนอนชั้นสองของบ้านหลังได้ก่อเหตุชิงทรัพย์ทำร้ายเพื่อนบ้านได้รับบาดเจ็บก่อนจุดไฟเผาบ้านผู้เสียหายในพื้นที่อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีทำให้บ้านเพื่อนบ้านเสียหายทั้งหลังเหตุเกิดเมื่อเวลา 14 นาฬิกาวันที่ 27 ธันวาคม 2563
มึงกูจะทำไงอ่ะฮะ
ให้มันง้างก่อนเลย
ดึงไม่อัดดีกว่า
เฮ้ยแตกแล้ว ดึงเลยพี่ดึง ดึงเลย
นั่งอยู่ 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 นั่งอยู่
ถอย
นี่ ไม่อย่าไปทำนะอย่าไปทำนะไป
ไปหลังอ่ะพี่ไปหลังไป
เบาใจเย็นใจเย็นไม่เอาไม่ต้องแล้วนะไม่ต้องแล้วนะ รู้แล้วอ่ะ นี่ไม่ทำอีกอ่ะกลัว
วิ่งเร็ว
มาแล้ว เอาท้ายขึ้นไหลท้ายกระบะได้ป่ะ
ไป ขึ้นรถ เดี๋ยวแม่ตามไป
ไม่น่าลามไหม ไม่เป็นอย่างเดียว
ขึ้นบันไดขึ้นล่างไม่ได้
ใช่
มีลูกน้องทำก่อสร้างอยู่
มาเป็นชื่อเขาอยู่บ้าน
ชื่ออยู่บ้าน ต่อไฟสายไฟอะไรเตามันก็ข้างอยู่ในนี้
แล้วปกติคุณลุงไม่ได้อยู่บ้านนี้ใช่ไหมครับ
ป้าผมอยู่สองพันหก
อยู่อีกหลังหนึ่ง
ครับอีกหลัง
อ๋อแล้วหลังนี้ให้คนงานอยู่
ครับ
อยู่กันกี่คนนะครับคนงาน
ตอนนั้นอยู่คนเดียวครับ
คนงานอยู่คนเดียว
ครับ
เหรอแล้วตอนนี้ก็มาอยู่ไปไหนแล้วไม่รู้
ไม่รู้เลยผมยังมองหาอยู่ผมก็เหมาอยู่
อ๋อคุณลุงเป็นผู้รับเหมา
ครับ
ก็ให้คนงานอยู่
ผมทำกับหลานชายผม คนหนึ่ง
ก็ให้คนงานอยู่
ครับ
คนเดียว
คนเดียว
แล้วนี่ไปไหนแล้วก็ไม่รู้ด้วย
ไม่รู้เนี่ยมองหาไม่เจอ
เนี่ยเพื่อจะมาขอทรัพย์สินอะไรเนี่ยขอตังค์แต่เขาไม่
มึงรีบไปกูจะเผาบ้าน
แล้วก็เครื่องดีเครื่องนึง
ผมก็เลยวิ่งออกไปแล้วผมวิ่งไปนี่ แล้วเขาขับรถไปส่งผมที่ผมอยู่คนเดียวมึงอยู่คนเดียวเหรอเขาก็เดินไปข้างหลังเขาก็เดินวนกลับมาทีนี้มีดผมวางอยู่ข้างหน้า มีดง้าวที่ว่าผมถางหญ้าวางอยู่ข้างหน้ามีดง้าวก็ใหญ่ประมาณเนี้ย แล้วเขาจับมีดสองมือเลยครับเขาก็หวดผมเต็มแรงเลยแล้วผมก็ค้ำมือเขาไว้
อ๋อ
ผมจับมีดง้าวไว้ แล้วผมก็ยื้อมีดกับเขาผมเขาบอกว่ามึงปล่อยนะมึงก็บอกว่าฆ่ามึงอยู่เนี้ย อ่ะผมปล่อยคุณก็ฆ่าผมอยู่ดี ผมยกมือไหว้อ่ะผมยกมือไหว้ผมก็ยกมือไหว้แต่ผมยกมือข้างเดียวแต่ผมจับมือหนึ่ง
แล้วไงต่อพี่
เดี๋ยวไปพบแล้ว
ไปพี่ไปแล้วไงต่อพี่แล้วไงต่อ
แล้วคราวนี้ผมก็บอกว่า ผมยังไงผมก็ไม่รอดอยู่แล้ววันนี้ผมก็รู้ว่าผมไม่รอด ยังไงผมก็ต้องถูกคุณฆ่าอยู่ดี คุณบอกว่ามึงปล่อยมีดแล้วมึงวิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปแล้วกูจะไม่ฆ่ามึง
ก็รู้ตัว
คราวนี้ถ้าผมวิ่งไปผมก็วิ่งไม่พ้น
ไม่อยู่
ก็คุณหนุ่มกับผมผมแก่แล้วแล้วผมวิ่งยังไงผมก็วิ่งไม่พ้นคุณถือมีดอยู่
เป็นหลานผมแล้วไงต่อ
แล้วคราวนี้ผมก็ตัดสินใจแล้วผมก็วิ่งสุดชีวิตเลยก็ผมก็ทิ้งมีดง้าวแล้วผมก็วิ่งออกไปเลยครับ
แล้วได้ทรัพย์สินอะไรผม
ก็มีโทรศัพท์กับ เอกสารของธนาคาร
โทรศัพท์กี่เครื่อง
โทรศัพท์สองครับ
สองเครื่อง แล้วคุณลุงได้รับบาดเจ็บตรงไหนอะ ตรงแขน โดนอะไรตรงนี้โดนอะไรอะ
บนโดนมีดง้าวไงครับ
โดนมีดง้าวตอนที่
ครับตอนที่ว่าเขาจะฟันคอผมอ่ะ
ด้านหลังโดนอะไร
ด้านหลัง
เสื้อขาด
เสื้อขาดอ่ะ
กระชากกันไหม คือมีดง้าวเขามีดง้าวมากระชากอีกทีครับฟันอีกทีก็จะฟันซ้ำไงครับ
อยู่ดีออกเราวิ่งออกไปเราเพราะอะไรถึงไฟไหม้รู้ไหม
เขาบอกว่าเขาจะเผา
เขาพูดว่าไงนะ
เขาจะเผาบ้าน
เขาพูดงี้เลยเหรอ
ครับ
แล้วเรา
ก็ต้องเอาชีวิตรอดครับ
แล้วเรารู้อีกทีว่าไฟไหม้ตอนไหน
ตอนที่ผมวิ่งออกไปแล้วครับ
เห็นควันแล้วเหรอ
เห็นควันแล้วแต่ว่าเขายังไม่ที่ว่าผมไปหาชาวบ้านที่อยู่ข้างๆ
แล้วเคยเห็นไหมคนที่ก่อเหตุอ่ะ
เคยเห็นเขาถอดเสื้อเดินแถวเนี้ย
อ๋อ
ไปทางเนี้ยไปทางเนี้ย
เป็นคนถอดเสื้อเดินอยู่แถวนี้
ครับ ไปตามแล้วไม่อยู่
ไม่ดูอยู่ในบ้าน
บ้านนี้เขาโตที่บ้านนี้กัน